เราเนี่ยใส่ไว้ที่ตรงองค์พระแล้วก็ขอเลย ขออะไรก็ได้ ไม่ได้ขอท่านนะ
ฮะ
ขอพระพุทธเจ้า
อ่า
อ่า ผมเองเนี่ย ไม่ได้งมงายนะครับ ผมผมเรียนวิทยาศาสตร์ ผมจบวิศวะที่จุฬาเรียนต่อเมืองนอกทำงานก็ไม่เคยทำงานทางด้านพวกนี้
ฮะ ครับ
แต่เราเนี่ยทุกอย่างต้องทดลอง
ครับ
ไม่มีโอกาสเลยจนวันหนึ่งเนี่ยผมป่วยหนัก
โอ้
ป่วยหนัก ลุกไม่ได้เลย ก็เอ๊ะก็เกิดอยากจะลองของอะพูดง่ายๆนะอยากลองของ
ฮะ
ก็เลยไปไปเปิดเซฟเอาพระเนี่ยมา แล้วก็ดูจำให้แม่น
ครับ
ท่านบอกจำให้แม่น
ฮะ
แล้วก็ลองทำที่ท่านบอกอะ แล้วก็ทำแบบนั้นอ่าแล้วก็บริกรรมเข้าไปตามจุดต่างๆเนี่ยแล้วก็มาถึงฐานที่เจ็ด
ที่หายใจเข้าตรงนี้ตรง
พอที่เราคิดว่านิ่งได้ที่ละ ก็ขอเลย
ฮะ
เนี่ยข้าพระเจ้าตอนนี้มีอาการเจ็บป่วยอย่างเงี้ย ถ้าขอเดชะพระเจ้าจงดลบันดาลให้อาการเจ็บป่วยพอพออธิษฐานเสร็จเนี่ยคุณเกลือมันเหมือนอภินิหาร มันหายทัน